ใช้ฮอร์โมนความสุขนี่นำทางเลยแหละเออ แมนบอแมนบออ่าพอมีความสุขจากการหัวเราะแล้วเราก็กินสมตำปลาแดก Good เย้ very good very good ค่าไฟขึ้น Very good very good เย้หายใจเข้าลึกๆครับ สามสองหนึ่ง ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเย้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเย้
หายใจ
สามสองหนึ่ง ทั้งครับอ่ะโยคะหัวเราะทุกท่านก็คงจะเรียนรู้แล้วแหละนะครับว่าเป็นศาสตร์ที่ผสมผสานกันระหว่างเสียงหัวเราะใช่ไหมครับเป็นเป็นสิ่งที่สวรรค์ให้มากับมนุษย์ทุกคนนะครับแต่คนไม่สามารถที่จะเข้าถึงมันได้ นะจนมาเจอเพจภูเก็ตนี่แหละคือเสียงหัวเราะที่หายไปนี่แหละเสียงหัวเราะเป็นสิ่งที่ทุกคนมีอยู่แล้วแต่เราได้ใช้ประโยชน์กับมันบ้างหรือไม่ผสมผสานกับโยคะอ่าซึ่งซึ่งเราจะใช้ในใช้ในส่วนของการหายใจ
ดี
ดี
Gratitude to the right of me, gratitude above me, gratitude below me, gratitude within me, gratitude all around me. I'm so grateful, I'm so grateful, so grateful,
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
I'm so grateful, so grateful, I'm so.